สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกับป้าเดือน กินข้าวรอบบ่ายเนาะค่ะเนาะ มีตำหมากแตงเด้อค่ะเด้อ ตำหมากแตง อันนี้ป้าเดือนตำหมากแตงนั่น หมากแตงกวาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีข้าวเจ้า ก็มีกล้วย อันนี้ป้าเดือนซื้อมาหว่างออกไปหว่างเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ได้กล้วยมา ก็มีปลา ปลาสลิดพี่น้อง แซ่บๆ เด้อค่ะเด้อ กับข้าวง่ายๆ ตำหมากแตงแก้ร้อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป้าเดือนบ่ได้ใส่พริก ตำหมากแตงซื่อ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่น้ำปลา น้ำตาล น้ำบักนาวซื่อเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใส่อิหยังหลายดอก สูตรป้าเดือนกินจั่งซี้ล่ะ เพราะป้าเดือนบ่กินเผ็ด อันนี้ก็มีข้าวสวยเนาะค่ะเนาะ ไว้กิน เบิ่งพี่น้อง ป้าเดือนสิให้เบิ่ง เจ้าเสือมาล่ะ สิให้พี่น้องเบิ่งเจ้าเสือ โอ้ย นั่งให้เบิ่งเจ้าเสือนำเนาะ เสือ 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 มานี่ เสือ นี่พี่น้องเจ้าเสือ เสือ เสือ มานี่ คุณกินนั่นปลาสะเบิด ป้าเดือนสิได้ถูครัวใหม่อยู่ นี่เจ้าเสือมาแล้ว มื้อนี้มาตะเว็นเลยเด้อพี่น้อง คุมื้อบ่มาตะเว็นปานนี้เด้ มื้อนี้มาตะเว็น ป้าเดือนให้กินปลาไปหางหนึ่ง มานี่ มานี่ แมว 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 เออ ได้กินปลาไปหางหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่งบ่ทันให้กินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคันเขากินนั่น นั่นเขาสิแล่นหนีหนีจากป้าเดือน รอให้เขาอยู่นำจักพักกัน บ่ซั้นเขาแล่นหนี พู้น เขาอยากมุดหัวใส่เฮา เสือ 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 นี่พี่น้อง โอ้ย ยุงหลายหลาย ยุงหลายหลายพี่น้อง เดือนสิได้ฉีดยายุง นั่งสั่นได้ไหม เนี่ย มาหมดอีกแล้ว มานี่ มานี่ มานั่งดีๆ เสือ เสือมานั่งนี่ มานั่งได้ถ่ายรูปนี่เด้อ มานั่งนี่ เบิ่งพี่น้อง ต้องเกาหางเกาโตให้เขา บ่ซั้นเขาบ่อยู่ เบิ่งพี่น้อง นี่ลูกเขาดูดนม เบิ่งนมเขา เพราะว่าเขาออกลูกแล้วเนาะค่ะเนาะ นมเขาเต่ง อีกจักหน่อยเขาก็แล่นไปหาลูกเขา บ่ฮู้ว่าเขาไปออกลูกอยู่ทางใดก็บ่ฮู้เนาะ เบิ่งนมเขาหั่น นมเขาเต่ง ให้ลูกเขาดูด เขาเป็นแม่ลูกอ่อน เสือแม่ลูกอ่อน เสือแม่ลูกอ่อน มานี่ มานี่ อย่าเพิ่งไป ให้เล่นจักพักนะ เล่นสมความคิดฮอดนี่เนาะ เสือเนาะ อย่าฟ้าวหนีเด้อ กินแล้วมักหนีเด้ มักแล่นหนีจากป้าเดือนเด้ สิแล่นหนีไปทางใด อยู่นำกันก่อน เป็นหมู่กันก่อน เบิ่งพี่น้อง แต่ก่อนนี่บ่ให้ป้าเดือนจับจั่งซี้เด้ คางใส่เฮาหึ่มๆ แต่หลังๆ มานี่เขาหนีไปโดนโดน เขาสิคิดฮอดจั่งใดบ่ พอเขาคิดฮอดแล้ว พุ้น มันเขาแก่หยัง โผล่มาทางนี้อีกแล้ว โผล่มาทางป้าเดือนแล้ว เดี๋ยวป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเห็นอันนั้นติ่ง พัดลมมันปลิวใส่อันกระดาษหนังสือพิมพ์ เพิ่นก็เลยนั่น พี่น้อง แนว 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 เดี๋ยวก็สิจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้า แน่ๆๆ เดี๋ยวก่อนพี่สิ นอนให้ถ่ายรูปเนี่ย โอ้ย อย่าว่าฟ้าวสิแล่นไปไสเนาะ นอน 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 นอนเนี่ย ถ่ายรูปจักบาทเนี่ย เร็ว นั่งลง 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 เสือ นั่งลง นั่ง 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 เออ นั่งลง นั่งลง แม่จั่งซี้ล่ะ มันยอมนั่งให้เฮาล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิได้จบคลิปส่ำนี้ล่ะ เขาบ่นั่งให้เนาะ แม่จั่งซี้ล่ะ โอ้ย ว่าสิถ่ายเอางามๆ นี่ก็ได้ เอานั่งลง ตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หวัดดีค่ะ บ่ซั้นบ่ได้ถ่ายรูปเขา